สวัสดีครับ มาชมบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง โอ้ ต้นมะพร้าว สวนมะพร้าว สวนมะพร้าว ริมคลอง นี่ครับ คลองน้ำ บรรยากาศยามแลง กำลังมืด กำลังค่ำ มาเบิ่งมะละกอครับพี่น้อง มาดูมะละกอ นี่มะละกอครับพี่น้อง มะละกอ มะละกอถืกอันหยังก่อ ลูกเห็บตกใส่ มะละกอถืกลูกเห็บตกใส่ ก็จะเป็นซอยๆ เป็น ชมบรรยากาศยามแลงครับ โอ้ ต้นนี้คือดกคักแท้ เบิ่งดูพี่น้อง พู้นน่ะ ต้นนี้อย่างดก มะละกอ มะละกอ ดกคัก อันนี้เก็บไปรอบหนึ่งเลยเด้นี่ เก็บไปรอบหนึ่งแล้วนี่ ย่างชมวิวครับ พาชมฮั้วชมสวน <laughs> ครับ ชมฮั้วชมสวน บรรยากาศคลองน้ำ เบิ่งปลาพี่น้อง ปลาบ่อน อันนี้คลองสาธารณะนะครับ คลองสาธารณะ เรียกฝายน้ำล้นเด้อ อู้น ประตูน้ำอยู่ทางพุ้น ประตูน้ำอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็เป็นคลองสาธารณะ น้ำฝนตก ฝนตกใหม่ครับ ฝนตกใหม่ ฝนตกเช้าใหม่ ตกตั้งแต่ตี 3 ฮอด 10 โมงเช้า จั่งหยุดตก น้ำก็เอ่อขึ้นมา ได้น้ำได้เนื้อ ปลาก็ได้น้ำใหม่ ฝนใหม่ก็หาว นี่ต้นหนึ่ง อันนี้มะละกอก็เริ่มสุก ต้น เริ่มสุกแล้ว ติดสปริงเกอร์ไปพร้อม อันนี้ก็ต้นหนึ่ง อันนี้เป็นจั่งใด คือเป็นเหลี่ยมๆ พันเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมๆ เป็นพันเหลี่ยมๆ พันเหลี่ยมๆ มาเบิ่งต้นนี้ สิมาเอาต้นพี้เด้อ พี้ ต้นพี้ค้ำ เอาต้นนี้ ไม้ค้ำไว้อยู่นะ เอาต้นไม้ค้ำไว้อย่างนี้ดีกว่า มาเอาต้นที่เอาไม้ค้ำไว้นี่ดีกว่า เดี๋ยวมันจะหักโค่น คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ